สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับทำหัวสิงโต ดี ไอ วาย สไตล์ tonjo ครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามนะครับ เพราะยังมีตอนดีๆที่น่าสนใจอีกหลายตอน ครับผมผ่านมาแล้ว สิบสอง ตอนทำกันไปถึงไหนแล้วครับผม ครับสำหรับตอนนี้นะครับ เราจะมาสอนถึงวิธีการทำขอบตาของหัวสิงโตนะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไร และในตอนต่อๆไปอาจจะมีการสอนทำลูกตาสิงโตให้ด้วยนะครับ ครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราติดตั้งขอเกี่ยวสำหรับไว้กระตุกเชือกเพื่อให้ตากระพริบที่หัวทั้งสองจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาทำเปลือกตานะครับผม เปลือกตาแบบนี้นะครับ ครับผมอันดับแรกนะครับ ให้เตรียมลวดมาหนึ่งเส้นนะครับผม ความยาวก็กะโดยการวัดวงตานะครับ ว่าเราจะใช้ยาวเท่าไหร่ ส่วนแรกที่เราจะต้องดัดก็คือส่วนปลายนะครับ ปลายลวดเราจะดัดให้มันเป็นวงกลม เพื่อที่จะใช้คล้องเชือกในการกระตุกนะครับ เหมือนเหมือนกับเป็นเป็นปลายเป็นด้านที่จะใช้เกี่ยวกับห่วงบนหัวเพื่อที่จะกระตุกนะครับ ดัดให้เป็นวงลักษณะนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราสอดเข้าไปทางหัวหัวตาของสิงโตนะครับ เพื่อวัดความยาวให้มันได้ตรงกับขอเกี่ยวข้างบนเวลาเราใส่เชือกมันจะได้ตรงกันนะครับพอเรารู้ระยะแล้วนะครับ ให้เราดัดลวดนะฮะเป็นวงกลมอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเป็นห่วงสำหรับยึดกับแกนตรงหัวตาของสิงโตนะครับ เป็นจุดที่จุดหมุนนะฮะ จุดหมุนของการกระพริบตานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับสอดลวดที่เราดัดแล้วเนี่ย เข้าไปทางหัวตาของสิงโตนะครับ พร้อมกับวัดระยะ วงของตาโดยการดัดลวดให้เป็นโค้งๆนะครับผม เราจะได้รู้ว่า วงลวดที่เราต้องขดเนี่ยมันพอดีกับ เบ้าตาของสิงโตหรือเปล่านะครับ เมื่อเราวัดระยะได้แล้วนะครับ ให้เราหาระยะตรงจุดของ ปลายตาสิงโตหรือหางตาของสิงโตนะครับพร้อมกับ ดัดลวดให้เป็นวงนะครับตรงจุดที่ผมชี้เนี่ยนะครับเพื่อที่เราจะเกี่ยวกับลวดอีกตัวหนึ่งตรงหางตาสิงโตนะครับ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นวงนะฮะ ตรงจุดนี้เองที่เราจะใช้เกี่ยวกับลวดทางหางตานะครับผม พร้อมกับบีบลวดเข้ามานะครับแล้วก็โค้งงอ โค้งงอตาม รูปร่างของดวงตาสิงโตนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทำการ ดัดลวดให้โค้งงอให้สวยงามนะครับ ถ้ายังไม่สวยก็พยายามดัดให้มันโค้งให้สวยนะครับ โดยการวัดระยะ ระหว่างการเปิดตาและปิดตานะครับให้โค้งได้ระดับนะครับผม เมื่อดัดลวดได้รูปทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเก็บปลายของลวดนะครับ โดยการติดกระดาษลงไปนะครับปิด ปลายลวดให้เรียบร้อยครับ พันให้เรียบร้อยก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเตรียมลวดอีกเส้นหนึ่งฮะดัดเป็นลักษณะตัว ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็น แกนกลางสำหรับสอดเข้าไปในรูเพื่อให้เป็นจุดหมุน ที่หัวตาของสิงโตนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีลวดตัวนี้มันจะ ไม่มีแกนกลางให้หมุนนะครับ ให้ลวดมันกระพริบตาได้นะครับ ใส่ใส่ลงไปตรงหัวตานะครับ ใส่ลงไปในหัวตาแล้วจัดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เอา คีม บีบลวดนะครับ ให้ล็อกกับที่โครงไม้ไผ่นะครับ เราก็จะได้แกนกลางที่ เป็นจุดสำหรับให้ เปลือกตามันเป็นจุดหมุนนะครับผม ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งนะครับผม ให้เรานำลวดมา ดัดเป็นตัว ลักษณะเดียวกันนะครับ ใส่ลงไปนะครับ นะฮะ แล้วก็หมุนเพื่อที่จะยึดติดที่หางตานะครับ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พร้อมกับมัดลวดให้เรียบร้อยตรง ส่วนของหางตานะครับ ทดสอบการกระพริบตานะครับ โดยการดันขึ้นถ้าคล่องตัวดีแล้วเราก็ เอากระดาษพัน ลวดที่หางตาให้เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับในตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการปะ หัวด้วยกระดาษกันนะครับ ให้เตรียมกระดาษไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีการทำแป้งเพื่อที่จะมาปะหัวนะครับผม ยังไงอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม พบกันใหม่คราวหน้าครับ ข่าวดีครับผม ใครมีสินค้าเกี่ยวกับสิงโตต้องการจะให้ผมรีวิวส่งมาได้เลยครับ จะรีวิวให้ฟรีครับ สวัสดีครับ